อันนี้เขาลงใช้ส่ง
ดูดน้ำใส่โอ นอทั้งลุมจังเกิด ยอดลุมบ่มีเนาะ หนักหานอ ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพบพ่อกับสาวบัวคือเก่าคือเดิม ภาพบรรยากาศอยู่สวนคือเก่าเด้อ มาหาสาวโสดพุ่น เพิ่นกำลังเก็บผักเก็บหยังพุ่นสองคนเอ้ยน้องอยู่รุมพุ่น ไปไปเบิ่ง สาวบัวมากันนั่งอยู่ห่ม รอสาวโสดเฮาเก็บผักบ่แล้วจักเทื่อ ไปสิลงไปเบิ่ง อ่า ทางสาวโสดเฮา เก็บผักหลายๆละบ่เนาะไปส่งผู้ใดเด้นี่ พุ่นสะออนแต่กะล่ำเล่าแหล้วยังบ่ทันเป็นหัว หลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะล่ำ พุ่นกำลังขึ้น พุ่น ยังบ่ได้ปลูกเบิด น้ำนองแต่ก่อนมันมันเป็นนองเป็นนองแล้วก็ น้ำแห้งน้ำบกกับปลูกกระลำใส่ เห็นบ่กำลังขึ้น ตอนนั้นถ้าว่าบ่มีน้ำเนาะถ้าว่าบ่มีน้ำนี่เพิ่นปลูกพร้อมกันนี่ยังสิใหญ่ประมาณนี้ นี่กำลังสิขึ้น กำลังสิห่อกำลังสิเป็นหัว เห็นบ่ เก็บผัก โอ้ยได้หลายบ่ สบายดีเด้อ
ไปหาแล้วเจ็บกระเพาะ
ฮะ
เจ็บกระเพาะ
เจ็บกระเพาะ กินข้าวแล้ว
กินแล้วเจ็บแต่หมู่บ้าน
เจ็บแต่มื้อวานนี่
หมู่บ้านไปห้องเอาเด็กหน่อยเห็นดู
กิน
เจ็บกระเพาะไปซื้อยาเลยไปห้องเด็กหน่อย
อืม กินข้าวบ่ตรงเวลาเนาะแบบนี้แหละ
ไปกินสีไก่อยู่ห้องเจ็บตลอด
บ่เธอหน่าอยากกินเด้อไปซอยแล้วก็มาโลด
นั่นแหละ
<laughs>
เจ้ากินอันพิษแหละ
เออยันแม่ได้ได้
ถ้าบ่กิน อืม
ได้อย่างใช่เนาะ
อืมถ้าบ่กินอันพิษบ่กินหยังเจ้าก็เห็นมัดหน่อยของก็ได้เห็นมันหลาย
อ่า อืม ให้พอได้
ฮะ
พอได้
เลี้ยวเลยนี่
อ่า
ไปเอาของแม่เฒ่า
ไปเก็บอยู่พุ่นอีก
ไปหักหนอถามันแกงหนอถามัน
เก่งเนาะ
มันหับ มันหับเมื่อสูงปุ่นออกมาก็อีมาอีก
ไปจุดไฟตามหมอยพาไป
สูงไฟตังหมอท้าแม่เฒ่าอยู่หัน
โอเค
วันนี้หับเมื่อสูงก็โหนฮะ
ฮักเลยนอนะ
คุณเฮาหับมา
ยังบ่ได้ฮัก
เฮาหับมารอบนึงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวแม่แม่เฒ่าหัน
อ่า
คุณหับมารอบนึงละ
เฮ้อ
โอเค
มาแล้วนี่
ให้นามีจักฮับจังว่าสิหาเมื่อนะ
หับมือหับนึงแล้วนี่ดู
เออสองหับ
เอออยู่โซนแม่เฒ่าของอีเว
อันนี้เอาอันพระเจ้ามาเอาบ่หรือว่าเฮาไปชงเขา
อันนี้ไปส่งอันนี้นะ
อืมอยู่พุ่นบ่
เออ เออไปพุ่นละ
หลายๆมาปั่นกันเด้อเงินน่ะ
เออยังบ่พอใจสำ
<laughs> เว้าเรื่องกัน มาแค่
หนึ่งข้อนี่ก็ข้อ
เออเว้าเรื่องกันว่านั่นมันก็
เลี้ยงไว้เช็คซอกนี่
ก็บ่พอใจจักเทื่อแล้วเนาะก็บ่พอจักเทื่อแหละ
แม่ละอ๋อ พอ
เออได้หน่อยได้หลายก็ต้องเอามาแบ่งรถแม่จังเงิน
ตัวหันก็ มันจะไม่ลงมัน
<laughs> จังพอ
มันตรงนี้
เอ
มันหนักลอยแล้ว
อพุ่น
เอาเอามาอื้อ
เอาบ่เต็มหาบซ้ำ
ซอกมาอื้อหน่อยแม่ไปใส่แก้งเนาะ
เออนึงก็ว่าโละมันบ่ของขี้มันเป็นโละเต้าเอาของกูอัน
ใช่ไหมเนาะ เออ
หันแหละ
ใหญ่บ่
อืม
ใส่กินบ่เบิดอีกแล้วเนาะ
ไปไปเบิ่งอีแม่คนนั้นมีสั่งเขาเนี่ย
เอ อ ผู้ช่างอะนะ
แม่ แม่เฒ่าแม่ตอนหันอยู่หันละ ไปยิ้มอยู่หันละไปเบิ่งไปนะ
อัน บ่แม่นนั่นนั่นเนาะ
อืม
ไม่แบบนี้บ่แม่นไม่ค้านเฮ้ย โอ้ ผุนไปแล้วไปแล้วหาพักเมื่อแล้วให้สะบัวไปหาหน่อไม้ท่า โอ้คักปัดยังบัดนี้ มาลิ้นน้ำเพิ่นเพิ่นมือปะ <laughs> พอแล้วบ่บัดนี้ยังสิลงมาเอาอีกอยู่บ่นี่
ว้าวนี่ของมึง
อืม
ปิดมังเล่นนี่แม่เอาไปเฮ็ดต้มน้ำข้าวฟืน
เอาต้มกับพื้นอีกแล้ว
เออเฮาซื้อข้าวฟืนมาเด้อ เราเอามังเล่นหน่อยไปส่งใช้
โอเค
เก็บตัวแดง
สิไปยังเอายังมานี่
เลยมึงเขาแม่
เบิ่งเพิ่นให้ชาบัวเก็บถ่า เก็บมักเล่น มา เก็บซะชาบัวกะ เพิ่นบอกเฮาก็ต้องเก็บเลยเฮาอยากนำเพิ่น แต่เฮาบ่อยากเฮาบ่เก็บเด้แท้ๆ ไปเอาเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดอย่างหนึ่งกะ สิไปเอาเอาอย่างหนึ่งละบัดนี้ สลัด บ่ได้คอยหดน้ำเลยบ่คอยงาม ไก่น้ำน้ำไก่ ปุ่นป้าผักหอมกะ สูงเลย โอ้
ไปช่วยมันใช้อันไปไปช่วยมันให้ไปเปล่าพักเมื่อใครเขาไปเนี่ยเขา
โอเค
ยังแบบวิ่งมาเจ้ายังไปแล่นตาย
มาไว ยังมาไวเขาเรียนมาเต้นทำเลย
เออ
เออ
เอาว่าจะไปขายเอง
บ่เฮามีสองเจ้าเนี่ยเฮาใครเขาได้เขามือคุณได้เนี่ย
อันนี้ถอก ถอกไว้นี่ก่อนได้เนาะ
เออถึงนะ
มันจะว่ากัน
เขามีสองเจ้าเนี่ย
เออผุ่น
อันตอนนั้นมันคืออยู่ก็สาวเรา
ให้มีดมีแล้ว มีดเพิ่นเอาไปแล้ว
มันเอาไปละกามันถึงมึงปอกนะขา
บอก
เรียน หาพักมากินกินไป
โอ้ ผุ่น บ่ได้คอยหดน้ำป้า เต็มนาน สามสิบปลูกกะลำก็ ขายหัวแล้วก็ขายนออีกผุ่นนอกก็ออกมาเต็ม เห็นบ่เห็นบ่ แต่เจ้ามักผัด ผัดแช่น้ำมันหอยกินกับข้าวเจ้า ดอกผักบัวโอ้ เอามือหนึ่ง แซ่บเลย เบี้ยเบี้ยกะลำ สามสิบปลูกไง เอาเอาใส่คู่ว่ ก่อน้อยเลยบ่มีว่าก่อน้อยอ่ะ ก่อน้อยบ่มีติ อ๋อ ดูดน้ำใส่แม่
ได้ดูเลยค่ะนี่เขาต้องใช้
ดูดน้ำใส่โอ นอทั้งดุมจังเกิด แหนงนอนอไม่ <laughs> เอาอันหน่อยสิแหละแกงแซ่บ ได้กินอ่า ตัวนี้แก กินบ้อง ชุ่มเลย ชุ่มได้มาเกิด หน่อไม้ ยอดลุ่มบ่มีเนาะ หนักหานอ เอามองเลย เอามองเมื่อไหร่เอาปาน บ่มีเท่าเกิด อยู่เทิงบ่มีหยังก็เอานะ หาหนอหาหนอ
เอาละโปกโปกก็ขาเด้อ
โอเค
หาพักไปช่วยหน่อย
อาบแล้วก็มาบ่
อืม
โอเค เจ้าพาเมื่อก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยหาเอง
พอแล้วปะ
โอเค
มือไปเทิงเอาแล้วจ้างเอาแล้ว
เดี๋ยวบ่พอเดี๋ยวข่อยสิเอามีดข่อยเด้
เออ เอามีด
ไปหาบเนาะพักเมื่อก่อน เดี๋ยวทางนี้สาวบัวจัดการเอง สาวโสดเฮาเผาเนาะเผาแห้งหาพักเมื่อซอยน้องก็เจ้าสิมา เอาพักแน่แล้วก็ ก็เจ้าเอาไปชงเองแน่ นักเลยพ่อแม่พี่น้องเลยหาบอัน หน่วยอัน บ้านชาวบัวเอิ้นมาอึเนาะมาอึหรือว่าผักทอง อ่า หน่อยอยู่แต่หนักเนาะเพราะว่าไม่หามกะมันแข็งแน่เจ็บบ้าเจ็บบ้าพ่อแม่พี่น้องเลย คุณหน่วยน้อยทำนี่แหละเขาก็เจ้าหมักชื่อเนาะ นี่หน่วยน้อยๆแบบ ก็เจ้าหมักชื่อ ยังมีอยู่ได้นี่ แต่ก่อนก็เจ้าปลูก ปลูกใหม่ๆนี่ ปลูกใหม่ๆนี่ก็คือ หลาย ก็เจ้า ดูดน้ำอยู่นี่แหละเนาะดูดน้ำสูบน้ำอยู่นี่ขึ้นมาใช้โอ่ง ก็เจ้ามาไล่ปูปลาอยู่แถวนี้ น้ำยังดึก นี่แหละนี่สาวโสดให้ค่อย โปกหนอถ่ะ เพิ่นสิมาแกงชูชูสาวบัวกิน นี่เห็นปะ ยังเอาบ่ได้เบิดได้นี่เพิ่นพาวแห้ง ก็ยังมีอยู่ อยู่เทิง ยังมีอยู่ทางในก็ยังมีอยู่ได้นี่ นี่เนาะเป็นแดง เพราะว่าเพิ่นเอาแกงกินเรื่อยๆ ตัด ตลอด หนอก็เลยมักเกิด อยู่ทางใน ยังมีอยู่ อ่ะเดี๋ยว จังช่องหาเฮาสิโปกตัวนี้ให้แล้วก่อน แล้วจัง หาอีกถ้าว่าบ่พอจังหาอีกเนาะ กินช่วง รอบเที่ยงฮ้อนๆสดฮ้อนๆเนาะ มา มาเบิ่งตอนที่พุ่นแหละสาวบัวโปกเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวสาวบัวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้สาวบัวสิโปกก่อนเพราะว่าสาวบัว บ่มี ขากล้อง มีแต่แบบจับเอาก็เลย บ่ได้ตั้ง โอเคพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้สาวบัวกระปอกเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าเอามาต้ม ใส่หม้อเรียบร้อยเนาะ ก็ รอให้หน่อไม้จืดพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย จังสิแกงจังนั่นเนาะตอนนี้สาวโสดเฮาก็ยังบ่ได้มาสาวบัวก็ สิต้มถาเพิ่น ก็ พอดี ตักประมาณ ถ้วยหนึ่งสองถ้วย พอดีแซ่บเนาะ ก็มีหลายอยู่สาวบัวบ่ได้หาเพิ่มเอาสำนี้พอ ก็ถือว่า เห็ดกินบาทหนึ่งพอ ตอนนี้ก็มีแต่ รอสาวโสดเฮามาสาวโสดเฮายังบ่มา เพิ่นก็สิเอา ยานางลงมาเนาะหรือว่าเอาเครื่อง ลงมา เตรียมมาใส่แกงหน่อไม้ตอนนี้ต้มรอเพิ่น อ่ะเดี๋ยวจังใดก็ คลิปนี้สาวบัวก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจให้สาวบัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ สาวโสดเฮายังบ่มากับบ่เป็นหยัง อ่ะคลิปนี้ เอาซ้ำนี้ก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี